สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาดู pc หนึ่งร้อยห้าสิบ ขุด ลอก โครงการหนองนาโมเดลครับ นี่ครับก็จะเป็นร่องน้ำข้างๆครับ บริเวณ พื้นที่นาสิบไร่ ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่ก็ขุดตามแนวโค้งไป นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับ กว้างความยาวความกว้างของร่องก็ อยู่ที่กว้างสองเมตรลึกเมตรครึ่ง สวยไม่สวยก็ดูเอานะครับผม แล้วก็จะมี เป็นคลองลูกน้ำเต้าอยู่ตรงกลางนั่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ เดี๋ยววันนี้จะพาถ่ายภาพมุมสูงด้วยนะครับ ร้อนมากเลยวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูสระน้ำเต้าครับผม ครับนี่ก็จะเป็น สระน้ำเต้าครับ นี่ก็ขุดเสร็จแล้วครับ ขุดก่อนเขาเลย จริงๆแล้ว เจ้าของเขาก็อยาก ได้ลึกกว่านี้อยู่ครับ แต่น้ำมันออกครับมัน ลงไปทำยาก แกอยากได้เป็นชั้นๆแบบนี้ครับ ประมาณแกอยากได้ลึกประมาณแปดเมตรแต่นี่ได้ประมาณ สี่เมตรห้าเมตรนี่นะครับ มันทำไม่ได้น้ำมันออก ก็ออกมันก็จะเป็นแนวโค้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมี เป็นโค้งๆเล็กๆฝั่งโน้นครับ เนื้อที่ประมาณ เกือบเกือบ ไร่หนึ่งครับ เกือบเกือบไร่ได้ครับ ก็ ขุดเอาดินออกประมาณ สี่ร้อยกว่าเที่ยวครับ ก็เยอะอยู่นะ สี่ร้อยแปดสิบห้าเที่ยว <coughs> คนขับไมคโครบอกขุดยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ปวดหัวเลย สามวันครับเสร็จสระนี้สี่วัน สี่วันครับสี่วันทุกทีครับ สี่วัน นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ดูแบบนี้มันไม่ค่อยเห็นภาพครับเดี๋ยวผม จะเอาโดรนขึ้นไปถ่ายภาพมุมสูงให้ดูครับว่ามัน มันเป็นยังไงครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเล็กๆ นี่ก็เป็นช่วงคอมันครับ น่าเสียดายน้ำออกครับถ้าน้ำไม่ออกได้เป็นชั้นๆอย่างสวยเลยครับ ตรงนี้น้ำออกเยอะมากเลย นี่ครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอา จะถ่ายเป็นภาพมุมสูงให้ดูนะครับ นี่ครับ ใครสนใจ อยาก ทำโครงการโคกหนองนาโมเดลก็ติดต่อมาได้ครับผม ติดต่อมาทางเฟซเลยครับเฟซ มอเมเด็กช่างครับ ราคากันเองครับ